มาแล้วข่าวดีของอั้มพัชราภาชัยเชื้อ กับพระเอกรุ่นน้องทำแฟนๆเฮ ข่าวดีที่รอคอยมาแล้ว สายโรแมนติก ดราม่าห้ามพลาดช่อง เจ็ด เอช ดี เตรียมรีรันละครดัง จากศัตรูสู่หัวใจ นำแสดงโดยอั้มพัชราภาและมิกทองระยะ ขึ้นจอในช่วงละครรีรันบ่าย เริ่มสนุกกันตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม จากศัตรูสู่หัวใจเป็นเรื่องราวของเจนหรือมิกทองระยะ อดีตนักกีฬายิงปืนที่ต้องเปลี่ยนชีวิตไปเป็นมือปืนรับจ้าง โดยเป้าหมายแรกของเขาคือโสภิตาซึ่งนำแสดงโดยอั้มพัชราภานั่นเองค่ะ พี่สาวของสารารินผู้หญิงที่เขาเคยรัก แต่เมื่อมีเงื่อนงำเกี่ยวกับการเสียชีวิตของสาราริน ทั้งคู่ต้องร่วมมือกันสืบหาความจริง ในขณะที่ความสัมพันธ์ของพวกเขายิ่งใกล้ชิดก็ยิ่งเกิดความหวั่นไหว มาลุ้นกันนะคะว่าใครคือคนที่ร้ายที่สุด และความรักจากศัตรูจะกลายเป็นคู่ใจได้หรือไม่ ติดตามชมจากศัตรูสู่หัวใจได้ในช่วงละครรีรันบ่าย ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ห้ามพลาดนะคะ